สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผม ปั่นผ้าแล้ว น้ำมันไหลออกเองครับ โดยที่ ปุ่มบิด น้ำไหล อยู่ที่ ปกติถ้าเดนเดนน้ำจะต้อง มาตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะปล่อยเปิดน้ำใส่ดูอีกทีครับผม นี่ครับผมปล่อยน้ำนะครับแต่ ปล่อยน้ำก็ไหลออกเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะมา แกะดูอีกทีนะครับผม ครับผม เดี๋ยวมาดูแบบ แกะให้ดูสดๆเลยครับผม จับกล้องคนเดียวครับผม เดี๋ยวจะดูสาเหตุว่าเกิดจากอะไร ทำไมน้ำถึงไหล มาส่องดูเลยครับ น่าจะเกิดจาก ลูกยาง ลูกยางอ่อนตัวนะครับผม เพราะไม่มีอะไร เดี๋ยวต้องทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะครับผม ครับผมก็น่าจะเกิดจากลูกยางเสื่อมสภาพนะครับผมเพราะว่า ผมได้ทำการแกะแล้วไม่มีอะไรอุดตัน เพราะว่าอายุการใช้งานถังถังนี้อยู่ที่สามปีแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะลองเปิดน้ำใส่ดูนะครับ เมื่อกี้ผม ได้ทำการเช็ดทำความสะอาดน่าจะเกิดจาก สกปรกมากกว่าครับผมเพราะว่าลูกยางสกปรก นี่นะครับผมเปิดน้ำใส่แล้วนะครับผม เปิดน้ำใส่แล้วแต่ตรงนี้ยังไม่ไหล แสดงว่า เมื่อกี้ผม เช็ดทำความสะอาดแล้วนะครับ ไหนลองเปิดดู อ๋อ โอเคครับผม ปิดขึ้นแล้วนะครับ เปิด นี่ครับ ปิด โอเคแล้วครับผม เกิดจากลูกยางเอ่อมี <laughs> สกปรกนั่นเองครับเพราะว่า เอ่ออายุการใช้งานสามปีไม่ไม่เคย ถอด ออกมาทำความสะอาดนะครับผม แต่ว่าก็ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าจากที่ผมเช็ด ลูกยางเหมือน เหมือนจะไอแข็งตัวไปหน่อยนะครับผม เดี๋ยว ผมจะสั่งลูกยางมาเปลี่ยนนั่นเองครับผมเพื่อที่จะให้ตอบสนองได้ดีขึ้น เพราะลูกยางก็เสื่อมสภาพนานแล้วครับผม โอเคครับผม เปิดน้ำทิ้งให้หมดเลยครับผม ลองปิดดู อืมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ แก้ไขเฉพาะ ล่วงหน้าไปก่อนครับผม เปิดเปิดน้ำทิ้งไปเลยครับเพราะว่ายังไงผมปั่นผ้าเรียบร้อยแล้วครับผม ครับผมก็ คลิปนี้หวังว่าจะ เป็นประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆหรือพ่อบ้านที่ จะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เองครับผมครับผมสวัสดีครับ